สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว ต้องก็จะมารีวิวนะคะซิงโกเนียม ต้องก็จะมารีวิวซิงโกเนียมพิงค์สปอร์ตนั่นเองนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ที่กรุงเทพก็อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ มารีวิวซิงโกเนียมพิงค์สปอร์ตนั่นเองนะคะ ซิงโกเนียมพิงค์สปอร์ตสามารถเลี้ยงในห้องนอน เลี้ยงในสำนักงาน เลี้ยงใน ร้านอาหาร หรือจะภายในครัวเรือนหรือออฟฟิศก็ได้นะคะทุกคน ราคานี้นะคะก็จะอยู่ที่ฟอร์มใหญ่ๆ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ต้นนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ต้องก็ทดลองเลี้ยงดู สี่ เดือนแล้วนะคะ สามารถที่จะ วางในห้องนอนได้ค่ะทุกคน แล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ยอดเขาก็เจริญเติบโตเนี่ยนะคะ ซิงโกเนียหรือจะภาษาไทยนะคะ ก็จะเรียกว่า ต้นเงินไหลมานั่นเองนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีอัตราการคายความชื้นนะคะ สูงจึงช่วยจึงช่วยสร้างความสดชื่นให้กับบริเวณโดยรอบเป็นอย่างดี ช่วยดูดซับมลภาวะปนเปื้อนในอากาศนะคะ มีความสามารถในการดูดสารพิษได้ดี เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย แล้วก็ดูแลง่าย ไม่มีโรคมารบกวนนั่นเองนะคะทุกคน ก็ซิงโกเนียมพิงค์สปอร์ตนะคะ เป็น ต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย แล้วก็ดูแลง่ายด้วยค่ะ แถมมีลวดลายในใบนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ก็อย่าลืมไป อลองดูนะคะ หามาเลี้ยงดูนะคะสำหรับพิงค์สปอร์ตค่ะทุกคนนี่ค่ะ การดูแลนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะทุกคน รดน้ำถ้าเลี้ยงภายในห้องนะคะ วิธีการแล้วก็เทคนิคในการที่จะทำให้ยอด แตกไวนะคะ ก็คือ สามวันนะคะ รดน้ำหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะทำให้ ต้นซิงโกเนียมพิงค์สปอร์ต มีการเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะคะทุกคน ก็เป็นซิงโกเนียมที่น่ารักมาดูแลมากๆเลยนะคะสำหรับช่องเที่ยวกินรีวิววันนี้ก็มารีวิวซิงโกเนียม พิงค์สปอร์ตนะคะ สามารถ ทุกคนสามารถเลี้ยงได้นะคะ เพราะว่าเลี้ยงง่ายมากๆ แล้วก็ช่วยฟอกอากาศได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ พบกันแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ว่าต้องจะมารีวิวต้นไม้ชนิดไหน หรือมารีวิว บอนสีชนิดไหน สามารถปลูกในห้องนอนได้ไหม ก็กดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับเสียงจะเบาไหม หรือว่าเสียงเสียงเบาเกินไปหรือเสียงรบกวนภายนอกนะคะ ก็ต้องขอ โทษทุกๆคนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ทุกๆคนก็กำลังจะตื่นขึ้นไปทำงานกันนั่นเองนะคะสำหรับเช้าวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ happy กับวันทำงานนะคะ take care ดูแลตัวเองด้วยนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวต้องก็จะมารีวิว ต้นไม้ต่างๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ